สวัสดีค่ะ ต้นปาล์มนะคะ วันนี้จะมาสาธิตท่าออกกำลังกายง่ายๆสำหรับผู้สูงอายุนะคะ โปรแกรมง่ายๆนะคะ ที่เน้นความแข็งแรงของข้อต่อนะคะ แล้วก็มัดกล้ามเนื้อของเราค่ะ โปรแกรมวันนี้นะคะมี 2 อุปกรณ์ก็คือเก้าอี้แล้วก็ TheraBand นะคะ ซึ่ง TheraBand ตัวนี้นะคะ ใช้ในส่วนของความยืดหยุ่นได้นะคะ แต่ว่าถ้าที่บ้านไม่มีจริง ๆนะคะ เราสามารถใช้ผ้าขนหนูผืนเล็ก ๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มในท่าแรกกันเลยค่ะสำหรับท่าแรกนะคะลุกนั่งนะคะ จะมีเก้าอี้นะคะ แล้วก็ TheraBand ของเรานะคะกางขานะคะ เท่ากับช่วงสะโพกนะคะ วาดแขนขึ้นออกแรงยืดนะคะ แล้วก็ค่อยๆนั่งลงสูดลมหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆดันตัวขึ้น นะคะ นั่ง และยืนประมาณนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ 1 นาทีหรือ 15-20 ครั้งนะคะจังหวะลงนะคะ เกร็งหน้าท้องและค่อยๆลงนะคะ support ข้อต่อนะคะ ช่วงของหัวเข่าสะโพกของเรา ค่อยๆดันขึ้น ออกแรงจากส้นเท้านะคะ ฝ่าเท้า เหยียบให้เต็มดันขึ้น พยายามเกร็งหน้าท้องนะคะ จังหวะนั่งค่อยๆนั่งลง สูดลมหายใจเข้า หายใจออกและดันขึ้น โอเค ค่อยๆ relax นะคะ ระหว่างนี้ก็พักนะคะ 1-2 นาทีหรือว่าจิบน้ำนะคะ สำหรับท่าที่2นะคะ เราใช้ในส่วนของอุปกรณ์เก้าอี้นะคะ หรือว่าจะเป็นผนังบ้านก็ได้นะคะ set up ท่านะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ จับแล้วก็เซตท่ายืนให้มั่นคง จับไว้โน้มตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยนะคะ แล้วค่อยเตะขาทีละข้างนะคะ ขอข้างละ10 ครั้งนะคะ เตะไปทางด้านหลัง ความแข็งแรงของสะโพกนะคะ ต้นขา เกร็งหน้าท้องนะคะ เตะหายใจออกลง หายใจเข้า เกร็งท้อง เกร็งก้นนะคะ พยายามล็อกลำตัวให้นิ่งไว้นะคะ ข้างละ10 ครั้ง สะโพกนะคะ ต้นขา ข้อต่อของช่วงสะโพกของเรานะคะ เพิ่มความแข็งแรงสำหรับอีกข้างหนึ่งนะคะสำหรับใครนะคะ ไม่มีเก้าอี้นะคะ เราไปดูในส่วนของกำแพงนะคะ วางมือ วางให้เต็มฝ่ามือ ฝ่าเท้า เตะ เกร็งก้น เกร็งหน้าท้อง ลงแล้วผ่อน ค่อยๆเตะออก พยายามเกร็งสะโพกไว้นะคะ ล็อกลำตัวให้นิ่ง ความแข็งแรงของช่วงสะโพกข้อต่อของเรานะคะ เวลาเราเดินขึ้นบันไดอย่างนี้นะคะ เสริมความแข็งแรงของช่วงนี้ไว้ค่ะ สำหรับท่าที่3นะคะเหมือนเดิมเลยนะคะเมื่อกี้เตะไปด้านหลังแล้วรอบนี้เราจะเตะออกไปทางด้านข้างนะคะ sit up เหมือนเดิมนะคะวางฐานให้มั่นคงมือจับที่เก้าอี้แล้วก็ค่อยๆเตะขาออกทางด้านข้างนะคะ แล้ววาง เกร็งก้นนะคะเกร็งหน้าท้องเตะแล้ววางข้างละ10 ถึง 12 ครั้งเตะแล้ววางเกร็งท้องนะคะล็อกลำตัว ค่อยๆเตะนะคะไม่ไหววางพักก่อนแล้วค่อยเตะออกนะคะ เตะขึ้นแล้วค่อยๆลงช้าๆเกร็งต้านไว้ เตะขึ้น แล้วค่อยๆผ่อนนะคะอีกหนึ่งข้างนะคะสลับข้างเหมือนกันเลยนะคะโน้มตัวเก่งเตะและค่อยๆวาง เตะ และค่อยๆวางนะคะฐานมั่นคงเตะออกด้านข้างไม่ไหวพักก่อนแล้วค่อยๆเตะขาเหมือนเดิมนะคะไม่ไหววาง เตะหายใจออก อย่ากั้นหายใจนะคะเดี๋ยวจะเวียนหัวนะเตะ แล้วค่อยๆผ่อน โอเคค่อยๆรีแลกซ์และผ่อนคลายนะคะเหมือนกันเลยนะคะถ้าเราไม่ได้มีเก้าอี้นะคะก็สามารถใช้กำแพงได้เหมือนกันค่ะ สำหรับ3ท่าที่ให้ไปตะกี้นะคะจะเน้นในส่วนความแข็งแรงของสะโพกต้นขาและก็ข้อต่อนะคะถ้าหากเราทำให้มีความต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นหรือเพิ่มความเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะก็จะเพิ่มในส่วนของระบบหายใจและหลอดเลือดนะคะของเราให้ดีขึ้นด้วยกันค่ะ